เป็นละลอกละลอกพอดีขึ้นสักไม่กี่ปีก็เดินเจอ อะไรที่จะต้องทำให้ชีวิตจะต้องเหนื่อยอีกครั้งคือมันเป็น
อืม
หนึ่งก็คืออาจจะชิน
อืม
<laughs> แล้วก็สองก็คือว่าเป็นลูกแม่ค้า
ค่ะ
ก็สู้มาตลอดพ่อแม่ก็สู้มาตลอดอย่างเงี้ยค่ะก็เลยืไม่รู้สึกว่า
อืม อ ม
จะต้อง ท้อแท้หรืออะไรอาจจะรู้สึก กังวลบ้างว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะให้กำลังใจกัน
อืมไม่คิดแบบว่าไม่เอาละเลิก
ไม่เคยเลยค่ะคิดแต่ว่า
ไม่
จะทำยังไงให้ให้มันสำเร็จให้ได้เขา
ค่ะ
พอไปทางนี้หลงทางผิดก็เอาลองใหม่
อืม อืม
พอไปหลงทางอีกก็ลองใหม่
อืม
มันก็น่าคิดในใจว่ามันน่าจะมีวันของเราบ้างสักวันหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมจนสู้มาถึงบัดนี้
อืม ค่ะ
ตอนนี้ใหญ่โตแค่ไหนแล้วคะเนี่ย
ตอนนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง
อืม
จากที่เราพยายามนะคะแต่ก็คงจะไม่หยุดอยู่แค่นี้
ค่ะ
ก็อยากที่จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเพราะว่าธุรกิจประเภทการผลิตอาหารหรืออะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเราหยุดนิ่งก็เหมือนกับเราวิ่งถอยหลัง
อืม ค่ะ
ค่ะ
แหมแต่ตอนนี้เห็นเขาเห็นรูปเห็นร้านแล้วก็ใหญ่โตทีเดียวตอนนี้มีพนักงานกี่คนแล้วคะ
ค่ะ ก็พนักงานทั้งองค์กรเลยทั้งโรงงานด้วยโรงงานนี่ก็ประมาณมีประมาณยี่สิบ
ค่ะ
นะคะหน้าร้านก็ประมาณสิบกว่าคนรวมแล้วก็เวียงอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่สิบคน
อื
ก็เป็นเอส
ม
เอ็ม อี ขนาดเล็ก
อืมแล้วมาจดตั้งบริษัทเมื่อตอน
ค่ะ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ค่ะ
ค่ะอ๋อจดจดก่อน
เริ่มเข้าเป็น นิติบุคคลเพราะว่าลูกค้าของเราหลายๆรายเนี่ยเขาก็ต้องการบินแวตต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมเป็นระบบธุรกิจไป
ใช่ค่ะ พอเราพอเราโตขึ้นก็ต้องเข้าสู่ระบบรายได้ถึงเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเข้า
ค่ะ อืมนะณวันนี้ถือว่าตัวเอง
ค่ะ
ประสบความสำเร็จไหมในระดับนี้
ก็ถือว่าในระดับหนึ่งค่ะหลังจากที่ <coughs> โดนมรสุมชีวิตมาหลายเที่ยวเหลือเกิน
ค่ะ
ก็ถือว่าถ้ายังยืนอยู่ได้นี่ก็ <laughs> ค่อนข้างอึด
อื
<laughs> ค่ะ
ม ก็สู้กันมาตลอดเลยทั้งครอบครัว
สู้ค่ะ ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นที่ปรึกษาด้วยไหมคะ
ค่ะปัจจุบันนี้ท่านก็ยังช่วยทำงานทุกอย่างเพราะว่าคือพ่อกับแม่เขาจะค่อนข้างขยันมาก
อ๋อยังอยู่ ค่ะ
แล้วก็ต่อให้ไม่ได้ยกของหนักหรืออะไรก็ขอให้ได้ช่วยดูช่วยคิดช่วยทำทุกอย่างเลย
อืม อื
ค่ะ
มนะก็ยังลงดูอยู่ธุรกิจที่ท่านสร้างมาใช่ไหมคะเอาละเดี๋ยวเบรกหน้าเราพูดที่มาที่ไปไปละเดี๋ยวเบรกหน้าเรามาดูกันว่าในเรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารทะเลแปรรูปและขนมพื้นเมืองภูเก็ตเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวคุณนุชเล่าเล่าให้เราฟังนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวกลับมาในช่วงที่สองนะคะว่ากรอนทองมีอะไรอร่อยๆบ้างพบกันในช่วงที่สองกับ
ค่ะ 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 ได้ค่ะ
KonThaiKhemKheang ค่ะ สองกับ KonThaiKhemKheang นะคะวันนี้คนไทยวันนี้นะคะเข้มแข็งจริงๆค่ะฝ่าวิกฤตมาทุกอย่างเลยแต่ก็สู้ต่อ
ค่ะ
เอาล่ะเมื่อกี้เราทิ้งท้ายบอกคุณผู้ชมไว้ว่าแบรนด์กรอนทองมีอะไรอร่อยๆบ้างคุณนุชต้องแนะนำแบบละเอียดเลยค่ะอืม
ค่ะก็อย่างผลิตภัณฑ์ตอนนี้นะคะที่ติดอันดับเรียกว่าหนึ่งในสาม
ค่ะ
ในส่วนของผลิตภัณฑ์สินค้า โอท็อป ใน Modern Trade นะคะแล้วก็ในร้านของเราด้วยก็อย่างเช่นแกงไตปลา
อืม
นะคะ
แกงไตปลา
แกงไตปลา
มันมาอยู่ใน
อืมมีเป็น
แพ็คเหรอคะ
น้ำแห้งคั่วกลิ้งแล้วก็น้ำพริกนรกแกงไตปลา
อืม ค่ะ
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกแกงไตปลา
อืมจริงๆตอนแรกเนี่ยไม่ได้คาดคิดว่าแกงไตปลาเนี่ยจะติดหนึ่งในสามของทุกๆ Modern Trade นะคะแต่ว่าอาจจะด้วยเนื่องจากว่าเอ่อตอนนี้เนี่ยมันเป็นยุคแบบสื่อสารฉับไวใช่ไหมคะการท่องเที่ยวการเดินทางก็สะดวกคนเริ่มรู้จักรับประทานไตปลามากขึ้นแต่ก็จะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่บอกว่าไม่ชอบไตปลาเพราะเหม็นคาว
ค่ะ อืม อื ม อืม
ค่ะแต่บังเอิญโชคดีว่าสมัยรุ่นของทวด
ค่ะ
นะคะเอ่อเคยเป็นคนรับใช้
อืม
อยู่ในคหบดีของชาวปีนังคือ
อ๋อ
จังหวัดภูเก็ตเนี่ยจะมีวัฒนธรรมบางอย่างหลายๆอย่างเลยล่ะค่ะที่มาจากประเทศประเทศมาเลเซียเมืองปีนัง
อือฮึ
นะคะก็เลยได้คือไปทำงานอยู่ในห้องครัว แล้วก็ได้ความรู้ในการทำอาหารของชาวปีนังมา
อืม
ซึ่งมันจะมีสมุนไพรหลายๆอย่าง ที่เราใส่ลงไปโดยที่ คนอื่นที่ไม่ใช่ ได้รับความรู้ตรงนี้เขาจะไม่รู้แล้วพอเราใส่ลงไปปั๊บ
แหมนี่สูตรสูตรเด็ดเคล็ดลับเลยนะเนี่ย
เคล็ดลับเลยค่ะ <laughs> แล้วก็พอใส่ลงไปปั๊บเนี่ยเขาเขาสมุนไพรพวกนี้เขามีคุณสมบัติช่วยลดกลิ่นคาวของพุงปลาหรือว่าไตปลา
อืม
เลยทำให้คนที่เขากินแล้วเขาไม่ชอบแต่พอเขามาลองชิมเนี่ยเขาก็รู้สึกแปลกใจว่าทำไมไม่เหมือนที่อื่น
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าตัวนี้ติดอันดับโดยเฉพาะตอนนี้แกงไตปลาแห้งนี่คือติดอันดับมาก
ค่ะ
ขายดีมาก
เอ๊ะแต่ว่ามันเป็นเหมือนอาหารมันเหมือนข้าวแกงนะอ่ะพูดถึงแล้ว
ใช่ค่ะ
มันเอามาอยู่ในนี่แล้วมันในเรื่องของการเก็บรักษานี่มันยังไงคะคุณนุช
ก็ไว้ในอุณหภูมิปกติได้สามเดือน
ค่ะ
นะคะเนื่องจากว่าแกงไตปลาเนี่ยมันจะมีความเค็มนำ
อื
ซึ่งคุณสมบัติความเค็มเนี่ย
ม
ช่วยในการยืดอายุอาหารถนอมอาหารอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเข้าตู้เย็นก็ได้ประมาณอีกหนึ่งเท่าตัวก็คือหกเดือนในช่องปกติเลย
ครึ่งปีเลยนะครึ่งปีเลยอืม
ค่ะในช่องปกติไม่ต้องไม่ต้องฟรีซหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ
ค่ะ อืมแสดงว่า
ค่ะ
ฮิตละแกงไตปลานี่ติดแบบว่าคนชอบทานกันมากมีทั้งแบบอะไรนะอีกทีหนึ่งคุณนุช
ค่ะ ค่ะ มีแกงไตปลาน้ำเป็นน้ำเข้มข้น
น้ำก็คือเข้มข้น
มีหิมพานต์มีเนื้อปลาย่างผสมอยู่ในนั้นเลย
หมายถึงว่าเราเอาไปอุ่นแล้วเราก็ทานกับข้าวได้เลย
เอ่อจริงๆแล้วถ้าเกิดคุณแม่บ้านทันสมัยชนิดที่ไม่มีเวลาเลยนะคะ
หรือว่า ค่ะ
เปิดกระปุกราดข้าวทานเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อเพราะมันวางในอุณหภูมิห้องปกติได้อืม
ค่ะ แล้วก็แต่ถ้าเป็นคนที่ชอบทานผักอย่างเช่นถั่วพลูมะเขือเปราะมะเขือพวงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็แค่เอาไปผสมน้ำหนึ่งต่อหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ตั้งไฟให้เดือดแล้วก็เติมผัก
อ๋อ
พอผักเริ่มสลดนิ่มก็ ทานได้เลยโดยคือไม่ต้องเติมเครื่องปรุงใดๆทั้งสิ้น
อืมแหมแต่อย่างนี้ฉันคงต้องอย่างแรกเปิดกระปุกคลุกข้าวโอ้อร่อยเลยอืม
ค่ะ <laughs> แล้วก็คลุกข้าวทานได้เลยแต่บางคนเขาจะรู้สึกว่าอยากจะทานให้มีผักอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมก็สามารถเอาไปปรุงแบบอื่นได้แต่
เติมน้ำอย่างเดียวเลยค่ะเติมน้ำอย่างเดียวจริงๆแล้วก็ตั้งให้เดือด
อย่างเดียวเลย ก็ยังข้นยังอร่อยอยู่อืมเพราะว่าใส่คุณต้องใส่ทั้งมะเม็ดมะม่วงหิมพานต์ใส่ทั้งเนื้อปลา
แค่นั้นเอง ใช่ค่ะ แล้วก็เนื้อปลาคือมีครบหมดแล้วขาดแค่ผักอย่างเดียวเท่านั้น
อ๋อ อืมอ่านี่คือแบบน้ำแล้วมีแบบไหนอีกคะ
ค่ะ ก็ที่ฮิตมากเลยก็คือตอนนี้แบบแกงไตปลาแห้งนี่คือเริ่มจะแซงแกงไตปลาน้ำแล้วเพราะว่าพกพาสะดวก
อ๋อ
ไม่ต้องกังวลใจว่าจะแตกหกหรืออะไร
จะหกอ่า
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญสามารถเอาไปดัดแปลงเป็นแกงไตปลาน้ำได้อีก
อืม โอ้โห
โดยใส่อัตราส่วนแกงไตปลาหนึ่งต่อน้ำสามส่วน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะพอละลายปุ๊บตั้งไฟเหมือนกันทุกอย่างก็คือเติมผักที่ชอบก็ทานได้เลย
อืม อืมมันแห้งแล้วก็คือแต่ว่าไม่สามารถเปิดเปิดแล้วก็ทานได้เลยอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมถ้า
ได้เลยค่ะ
อ๋อแบบแห้งนี่ก็ทำได้
คลุกข้าวทานเป็นน้ำพริกได้เลยของที่ร้านเราทุกอย่างที่ทำเนี่ยจะเป็นคือพร้อมรับประทานหมด
อืม ค่ะ
เพียงแต่ว่าลูกค้าสามารถที่จะไปดัดแปลงเป็นข้าวผัดอย่างนั้นอย่างนี้ได้คือได้หลายอย่าง
อืม อืมอ่ะน้ำแล้วแห้งแล้วที่กำลังจะแซงอยู่เนี่ยนะอ่ะแล้วอะไรอีกคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ในหมวดเดียวกันก็จะเป็นไตปลาคั่วกลิ้งแล้วก็นรกไตปลา
โอ้โห
ก็คือเราเพิ่มความหลากหลายสองหมวดนี้จะค่อนข้างเผ็ดจัด
อืมนั่นน่ะสิคะ
เพื่อเพื่อ ตอบสนองความต้องการของลูกค้ากลุ่มที่ชอบรับประทานเผ็ดมากๆแล้วก็หอมกลิ่นเครื่องเครื่องปรุงสมุนไพรเยอะๆ
ค่ะ อืม อืมคั่วกลิ้ง
ค่ะ ค่ะ
แหมนี่มันทำเป็นไตปลาได้ยังไงก็ยังงงอยู่เลยนะ
ก็ของคั่วกลิ้งนี่เราจะเน้นว่าจะหอมสมุนไพรเยอะ
ค่ะเราก็ปรุงให้ปรุงให้สามารถเปิดฝากินได้เลย
ค่ะแล้วก็จะเผ็ด ก็คลุกข้าวทานได้เลยแต่ว่าจะแห้งลงมาอีกหน่อยนึงจะค่อนข้างร่วนแล้ว
อ๋อ ค่ะ อืมแล้วก็น้ำพริกอะไรนะคะ
ค่ะ นรกแกงไตปลาอันนี้ก็จะเป็นผงๆคล้ายๆน้ำพริกนรกทั่วไปแต่ว่ามีส่วนผสมหลักเป็นแกงไตปลา
โอ้โห ค่ะ อืมอันนี้ก็ฮิตเลยสี่เมนูนี้ใช่ไหมคะไตปลาก็โด่งดังโด่งดังไปต่างประเทศไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ ส่วนใหญ่ตอนนี้ถ้าเป็นไตปลาจะเป็นลักษณะหิ้วมากกว่าค่ะไปร้านอาหารไทย
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ไปที่นู่นแล้วพอคนที่นู่นอยู่ในเมืองนู้น
ค่ะ ค่ะ
ต่างประเทศก็สั่งทาน่
ใช
อ๋อ โหน่าทานมากเลยพูดแล้วแบบว่านะคะคุณผู้ชมนึกภาพตามคุณนุชแล้วอยากจะ
ค่ะ
ข้าวสวยร้อนๆอ่ะ
ค่ะ
แกงไตปลาละหนึ่งอย่างที่เป็นพระเอกเลยนะแล้วมีอะไรอีกคะ
อืม ค่ะ ก็จะมีที่คนพูดกันทุกคนติดปากเลยก็คือน้ำพริกกุ้งเสียบ
อืม น้ำพริกกุ้งเสียบ
คือเหมือนกับว่าไปภูเก็ตทานน้ำพริกกุ้งเสียบแล้วหรือยัง
อ๋อมันเป็นของเหมือนเหมือนของ
ค่ะมันเหมือนเป็นของคู่จังหวัดไปเลย
อ่า
ค่ะแล้วก็บางคนพอไปทานที่รับประทานที่ร้านอาหารแล้วก็ติดอกติดใจ
ค่ะ ค่ะ
อยากจะ กลับบ้านไปกินเองบ้างอยากจะซื้อไปฝากเองบ้างเนี่ยค่ะก็จะเป็นสินค้ายอดนิยมแล้วก็ที่สำคัญคือของที่ร้านเนี่ยถ้าเป็นน้ำพริกกุ้งเสียบคือเราจะไม่ใช้กุ้งแห้งหรือว่ากุ้งป่น
อืมอืม
เราจะใช้กุ้งเสียบจริงๆ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้น้ำพริกกุ้งเสียบก็จะมีการดัดแปลงไปหลากหลายบางคนก็จะทำเป็นผงแล้วก็เอากุ้งเสียบมาโรยหน้า
อืม ค่ะ อืม
หรือว่าทำเป็นตัวเล็กๆแล้วกุ้งตัวใหญ่มาโรยหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีหลายหลายสไตล์แต่ของที่ร้านเราจะเน้นเอกลักษณ์ว่าเป็นกุ้งเสียบตัวโตๆอย่างเดียวเลย
อืม
เหมือนกับเวลาตำกินในครัวเรือนของคนภูเก็ตเลยค่ะ
ค่ะ อืมงั้นแสดงว่าน้ำพริกกุ้งเสียบที่ที่จริงๆแล้วกุ้งมันต้องตัวโตๆไม่ใช่กุ้งแห้งอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่กุ้งแห้งที่ตัวเล็กๆนี้ไม่ใช่มันต้องเป็นกุ้งตัวโตๆ
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็ต้องเป็นกุ้งทะเล
กุ้งทะเลด้วยอืมอืมทำไมรสชาติมันต่างกัน
ไม่ใช่กุ้งเลี้ยงค่ะ รสชาติต่างกันค่ะกุ้งเลี้ยงจะไขมันสูง
อ๋ออุ้ยตายแล้วเราไม่รู้เลยนะเนี่ย
ค่ะ เพราะว่าไม่ได้ค่อยเอ็กซ์ไซส์ <laughs> อยู่ในบ่อไม่ค่อยได้ว่ายไปไหนกุ้งทะเลจะ
<laughs> อ๋อ
ไขมันน้อยกว่า
เขาก็คือต้องแบบว่าตัวไขมันของของตัวกุ้งเองเนี่ยจะน้อย
มันจะทำให้กุ้งสีเข้มขึ้น
อื
ถ้าไขมันสูง
ม อืมอ่ะน้ำพริกกุ้งเสียบเป็นกระปุกกระปุกถูกไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าคือของเราจะไฮไลท์ตรงที่ว่า เป็นกระปุกเนี่ยเราจะทำแบบผัดแห้งคือเก็บได้สามเดือนแต่ถ้าไปที่ร้านเลยถ้าที่ลูกค้าชอบมากเลยก็คือซุ้มตำน้ำพริกกุ้งเสียบสด
ค่ะ
คือตำสดๆตรงนั้นเป็นแบบโบราณไอ้ที่เป็นกระปุกเนี่ยคือเรามาประยุกต์แล้วเพื่อให้สามารถยืดอายุได้
อืม ค่ะเหมือนแปรรูปอืม
แต่ว่าตำสดเนี่ยเก็บได้สิบสี่วันลูกค้าชอบมากแล้วก็บางคนเนี่ยถึงขนาดแบบขอลองทำเองแล้วให้เราใส่เครื่องปรุงให้ค่ะ
ค่ะ อืม ใส่ให้อ๋อก็สนุกไปเลยอืม
ใช่ค่ะแล้วก็เราก็มีวัตถุดิบขายด้วยเป็นพวกกะปิแล้วก็กุ้งเสียบ
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ลูกค้าก็จะถามว่าใส่อะไรบ้างกี่ช้อนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะกลับไปทำบางคนติดใจก็จะสั่ง วัตถุดิบเนี่ยกลับไปทำเองที่บ้านมีลูกค้าอย่างนี้เยอะเหมือนกันค่ะ
อ๋อ หมายหมายถึงที่ร้านที่ศูนย์โอท็อปนี่ใช่ไหมคะของทางกองทองนี่แหละก็คือมีซุ้ม
ใช่ค่ะ มีซุ้มตำสดเลยแล้วเวลาเรา
อ๋อให้ทานให้ทานให้
ให้ทำสั่งตรงนั้นแล้วก็ทำตรงนั้นถือกลับบ้านได้เลย
ถือกลับไป เก็บได้สิบสี่วันอ๋อ
ค่ะ แล้วก็เวลาเราออกบูธทั้งหลายทั่วประเทศเนี้ยก็จะมีตำสดไปบริการด้วย
ค่ะ อืมจุดเด่นของน้ำพริกกุ้งเสียบของเรานอกจากตัวกุ้งแล้วรสชาติเป็นยังไงแตกต่างจากที่อื่นไหม
จุดเด่นจริงๆของเราเราอยากจะให้มองในเรื่องของนอกคือความอร่อยนี้ไม่พูดถึงละ
เพราะว่าอร่อยอยู่แล้วอ่า
เพราะว่าอร่อย <laughs> แต่ว่าเราอยากจะให้มองเรื่องคุณภาพมากกว่าก็คือว่ากุ้งเราเราสเปคกับชาวประมงว่าห้ามใส่สี
ค่ะ อืม
นะคะกะปิบอกว่าไม่ให้ใส่สี
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ค่านิยมของผู้บริโภคส่วนใหญ่เนี่ย ถ้ากุ้งสวยคือกุ้งสีส้ม
อืม
กุ้งสีแดงๆก็อยากให้ระมัดระวังกันนิดนึงเพราะว่าถ้าเป็นแดงจากธรรมชาติก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นแดงจากการใส่สีก็สะสมลงไปวันละนิดมันก็ไม่ดีใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็กะปิบางทีสีอมชมพูสวยงามมากอันนั้นก็ใส่สี
อืม
ค่ะคือของกรทองเราเราจะมีเนื่องจากว่าเราซื้อเป็นล็อตใหญ่เราจะสามารถคุยกับทางชาวประมงได้เลยว่าส่งที่อื่นเป็นยังไงไม่เป็นไร
ค่ะ อืม
แต่ส่งของกรทองต้องเป็นสเปคนี้ขนาดนี้แบบนี้เท่านั้น
อืมซึ่งเราตรวจคุณภาพ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราได้โรงงานเราได้ เอช เอ ซี ซี พี
อืม
ค่ะก็ได้มา สองสาม ครั้งและ สองสาม ปีซ้อนแล้ว
ค่ะ
ก็เราก็จะมี คิว ซี ตรวจ
อืม
ค่ะถ้าเกิดว่าก็เคยเจอนะคะที่ ซัพพลายเออร์เจ้าใหม่ๆจะลักไก่
อืม
แต่ก็ไม่ผ่านเพราะว่าก็ตีคืน
อืมไม่เอาเลยเรื่องนี้สารเคมี
ตีคืนไม่เอาค่ะเพราะว่าคุยกันตกลงตั้งแต่ตอนที่เซ็นกันเป็นซื้อขายกันแล้วว่าต้องสเปคแบบนี้เท่านั้น
ค่ะ อืมเอาละ
ค่ะ
ไตปลาไปแล้ว
ค่ะ
น้ำพริกกุ้งเสียบไปแล้วมีอะไรอีกคะ
ค่ะ เอ่ออันนี้เป็นสินค้าที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งในตอนนี้ใน Modern Trade เลยก็ว่าได้นะคะที่ยอดขายสูงมากก็คือหมวดของปลาชิงช้างปรุงรสแล้วก็ปลาข้าวสารปรุงรส
ค่ะ อืมปลาข้าวสารที่มันตัวเล็กๆใช่ไหมอ่า
ตัวจิ๋วๆเล็กๆเลยค่ะ เอ่อตอนนี้ ของเราก็จะมีรสธรรมชาติเข้มข้นต้มยำแล้วก็อบงา
ค่ะ
มีทั้งหมดสี่รสชาติ
อืม
แล้วก็ตัวนี้ก็ปัจจุบันก็คือส่งออกประเทศจีนไต้หวัน
ค่ะ
แต่ไม่ไม่ได้ส่งเป็นยี่ห้อนะคะส่งเป็นเบ้าเป็นกิโล
เป็นกิโลไปอืมเป็นเบาๆออกไปเลยอืม
ค่ะ ค่ะค่ะ ก็ส่งไป
ทำไมเขาชอบทานเหรอคะที่นู่นปลา
เอ่อ อาจจะเป็นเพราะว่า ในตรงเขาอาจจะมีวัตถุดิบนะคะคิดว่าแต่อาจจะไม่เก่งเรื่องการแปรรูป
อืม
ค่ะแล้วก็คือรสชาติหลังจากที่เราไปโรดโชว์นะคะตอนนั้นก็คือได้มีโอกาสไปโรดโชว์กับทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัด
ค่ะ
สนับสนุนแล้วก็อีกหน่วยงานหนึ่งก็คือสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดภูเก็ตท่านก็สนับสนุนให้ไปโรดโชว์ที่ต่างประเทศแล้วก็ไปกันเป็นคาราวาน
อืม อืม
หลังจากเราได้ไปเปิดตัวก็มี feedback feedback กลับมาดีมาก
อืมอืม
ค่ะแล้วก็ได้ค้าขายกันต่อเนื่อง
อืมตอนไปนั่นตื่นเต้นไหมไปครั้งแรกปะคะ
อืม เอ่อไม่ไม่ก่อนหน้านี้เคยไปแต่ไปด้วยเอ่อส่วนตัว
อื
ไปด้วยตัวเอง
มเราบุกตลาดต่างประเทศอยู่ด้วยอยู่แล้วอืม
ค่ะใช่ค่ะแล้วอย่างเช่นเราร่วมงานไทเฟกที่เมืองทองซึ่งเป็นการงานที่จะเชิญผู้ประกอบการ
ค่ะ
trader จากทั่วประเทศมาเราก็ไปร่วมงานเป็นประจำอยู่แล้ว
ค่ะ อื ม
ก็ถามว่าตื่นเต้นไหมก็ไม่ถึงกับตื่นเต้นแต่ว่าดีใจที่กลับมาแล้วได้ออเดอร์มากกว่า
อืม ออเดอร์กลับมาอ๋อค่ะอ่ะอันนี้ที่บอกว่าตัวตัวเด่นของของเราอีกตัวหนึ่งใน
ค่ะ
Modern Trade เลยคือ
ค่ะ ปลาชิงช้างปลาข้าวสารเพราะว่าของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะไม่ไม่รับปลาชิงช้างที่ใส่สารฟอกขาว
ปลาชิงชักกับปลาข้าวสาร ค่ะ
เพราะว่าสารฟอกขาวเนี่ยมีคุณสมบัติช่วยทำให้ปลาเนี่ยกรอบฟูได้นานผิดธรรมชาติ
อืม อืม
ก็คือว่าถึงแม้ตั้งเอาไว้โดนลม
ค่ะ
ก็สามารถกรอบได้เป็นวัน โดยซึ่งซึ่งปกติของที่ทอดกรอบ
อืม